กวนช่างโขงแป๊บนึง ครับวันนี้ช่างหนึ่งก็เปิดร้านนะแต่มีภารกิจที่ต้องไป หาช่างสักหน่อยครับพอดีประตูมือจับรถก็หักนะอันนี้อันที่2อันที่3แล้วสิสั่งมาจากออนไลน์นะช้อปปิ้งออนไลน์มันไม่โอเคไม่แข็งแรงเลยก็เลยต้องนัดช่างนะครับวันนี้กำลังจะเข้าไปเดินทางจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีประมาณ13กิโลโดยประมาณ13กิโลครึ่งนะจากที่ร้านช่างเลยนะก็ไปหาช่างโขงรบกวนช่างโขงแป๊บหนึ่งนะเข้าไปหลายรอบแล้วน่าเอ็นดูช่างจังเลยนะครับรบกวนหน่อยหนึ่งนะ เราก็เดินทางมาทางที่ถนนบายพาสเนาะเลี่ยงเมืองสุราษฎร์ธานีแล้วก็เข้าไปตรงที่ ห่วงซุยอ่ะมันจะมีทางลัดเข้าไปนะครับไอ้จริงไปทาง มหาลัยราชภัฏก็ได้แต่ว่ามันอ้อมไกลมากๆเลยนะครับแต่อันนี้ใกล้ลงมาเป็นแบบครึ่งครึ่งค่อนเลยอ่ะคือใกล้มากๆครับไปใช้บริการได้ TK Service นะครับท่าสะท้อนเนาะช่างโขงครับฝีมือระดับขั้นเทพถึงแล้วนั่นเองก็เข้าไปนะครับมีนัดกันเรียบร้อยแล้วมีรถคาอยู่เนาะก็รอแป๊บนึงช่างใช้เวลาทำดูสักแป๊บเดียวเองไม่นานครับเนี่ยอะไรเราสั่งมาแล้วอันนี้สั่งในกลุ่มเชฟโรเลตเนาะ ตัวนี้จะเป็นของเชฟโรเลตมือจับเนาะตัวนี้มีมาครบเซตเลยเขาบอกว่าประกัน6เดือนนะโอเคจะลองดูแต่อันเก่า เหนื่อย หัวจะปวดช่างก็ใช้เวลาลื้อนะน่าสงสารช่างคงก็ตัวเล็กอยู่ด้วยก็มาเทียบกันดูมันเหมือนกันไหมมาจากโรงงานเดียวกันไหมว่าวัสดุอันเก่ามันไม่ดีเลยอย่างนั้นนี้ ช่างคงตอนแรกก็หยอกนะบอกว่าสักให้2วันนะอาจจะ ใช้ได้สัก2วัน2วันจริงๆหักเวรกรรมมากๆเลยลองอันนี้แต่ว่าตัวนี้มีประกันนะซื้อมา270บาทนะในกลุ่มเชฟโรเลต RVO เนาะเราก็มีประกันอีก6เดือนแสดงว่ามันน่าจะโอเคสักหน่อยจัดไปเสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากๆครับช่างโคงก็ได้เวลากลับนะครับก็จะกลับไปทำงานต่อนะวันอาทิตย์นะครับรบกวนช่างโขงเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปทำหน้าที่ของเราต่อ ไปใช้บริการกันครับสุราษฎร์ธานีช่างโขงอู่ TK Service นะครับท่าสะท้อนนะครับสุราษฎร์ธานีนี่เองบริการประทับใจมากบ๊ายบายครับ